มีคำถามจากเพื่อนๆเข้ามานะครับว่าทำไมต้องดูหุ้นที่ราคาลงมามากนะครับถึงพิจารณาเข้าไปลงทุนนะครับมีโอกาสที่มันจะเป็นหุ้นไม่ดีไหมนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆ หลายคนเข้าใจเรื่องนี้ผิดเยอะมากๆนะครับแล้วก็ผมก็พยายามอธิบายให้พวกเราฟังแบบเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะต้องบอกก่อนว่าราคาหุ้นที่ร่วงลงไม่ได้สัมพันธ์กับธุรกิจนะครับว่ามันจะดีหรือไม่ดีโอเคป่ะเราต้องแยกกันให้ชัดนะเหตุผลเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นมันจะลงขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับว่ามีคนซื้อหรือมีคนขายมากกว่ากันจริงไม่จริง ถ้าปรากฏว่าหุ้นตัวนั้นมีแต่คนซื้อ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 ราคาหุ้นมันก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับไม่มีคนขายเลย เอาเราดูกันตามแฟกต์นะถูกไหมทีนี้ในขาลงถ้าหุ้นตัวไหนลงหมายความอะไรครับหมายความว่า volume การซื้อขายของหุ้นตัวนั้นอ่ะมันมีแต่คนที่เขาขาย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 ทุกคนขายหมดไม่มีคนซื้อเลยราคามันก็เลยร่วงลงมาเรื่อยๆจริงไม่จริง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเข้าใจกลไกของราคาหุ้นก่อนว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงไม่เกี่ยวกับว่าธุรกิจนั้นดีหรือไม่ดี ถ้าเรานะครับอยู่ในตลาดหุ้นมามากพอเราได้แทร็กหุ้นมากพอเราได้ติดตามสถานการณ์ตลอดนะเราจะพบว่าหุ้นบางตัวนะครับกำไรสามปีติดเลยแล้วโตต่อเนื่องด้วยนะครับผมเคยเจอแต่ราคาหุ้นเนี่ยร่วงลงไปจากเดิมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเลย นะหุ้นบางตัวนะครับขาดทุนเอาขาดทุนเอาแต่ราคาหุ้นวิ่งขึ้นเป็นร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีเพราะฉะนั้นพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คำถามคือว่าเรายังเชื่อได้ไหมครับว่าถ้าราคาหุ้นลงแสดงว่าธุรกิจไม่ดี และถ้าราคาหุ้นขึ้นแสดงว่าธุรกิจดี ไม่ได้ถูกไหม เพราะอะไรครับเพราะงบการเงินมันฟ้องแล้วไงว่าไอ้ตลอดช่วงเวลาสามปีที่หุ้นมันลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่บริษัทมันกำไรต่อเนื่องเลยนะแต่ราคาหุ้นลงทำไมอ่ะ ถ้าเราจะบอกว่าราคาหุ้นร่วงนะราคาหุ้นร่วงลงเท่ากับบริษัทไม่ดีนั่นหมายความว่าหุ้นทุกตัวที่ราคาร่วงลงกำไรต้องไม่มีหรือขาดทุนหรือบริษัทกำลังจะเริ่มเน่าถูกไหมครับมันต้องเป็นแบบนั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏมันไม่ใช่ไงเราไปแทร็กดูได้เลยนะครับหลายบริษัทกำไรโตครับทุกวันนี้หลายบริษัทกำไรโตนะแต่ราคาหุ้นร่วงลง มีเยอะแยะและมันก็มีอีกในทางเดียวกันว่าถ้าเราคิดว่าหุ้นขึ้นแสดงว่าบริษัทเหล่านั้นต้องดี เราไปดูได้เลยครับมันไม่ใช่ทุกบริษัทนะที่กำไรเติบโตต่อเนื่องนะครับแล้วหุ้นก็ขึ้นตามกำไร บางบริษัทนะครับขาดทุนซะด้วยซ้ำแต่หุ้นวิ่งขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมี เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกประเด็นให้ออกครับว่าราคาหุ้นร่วงลงหรือราคาหุ้นขึ้นไม่ได้หมายความว่าหุ้นตัวนั้นดีหรือไม่ดีบริษัทเหล่านั้นดีหรือไม่ดีมันเป็นแค่ว่ามีคนซื้อหรือมีคนขายมากกว่ากันในช่วงเวลานั้น แล้วในอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในส่วนของหุ้นดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับกำไรขึ้นอยู่กับหนี้สินขึ้นอยู่กับทรัพย์สินคือพูดง่ายขึ้นอยู่กับงบการเงินของบริษัทว่ามันออกมาเป็นยังไงบ้าง ถูกไหมมันก็จะบอกได้ว่าหุ้นตัวนั้นดีหรือไม่ดีแต่ที่คำถามว่าแล้วทำไมเราต้องดูงบการเงินอยู่ล่ะทำไมเราต้องดูกราฟอยู่ล่ะทำไมเราต้องดูราคาหุ้นอยู่ล่ะก็เพราะว่าสุดท้ายนะครับในระยะยาวแล้วเมื่อเวลาผ่านไปสามปีห้าปีนะครับหรือสิบปีเนี่ยราคาหุ้นนะครับไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่สุดท้ายมันจะวิ่งเข้าหาพื้นฐานของธุรกิจที่แท้จริงเสมอ มันไม่ได้ แปรผันตรงอ่ะมันไม่ได้แบบไปด้วยกันล้อด้วยกันตลอดเวลาแต่สมมุติพื้นฐานขึ้นอย่างนี้สมมุติพื้นฐานขึ้นอย่างนี้เลยนะบริษัทเนี่ยงบการเงินกำไรขึ้นอย่างนี้เลยครับหุ้นมันอาจจะร่วงลงแล้วค่อยขึ้นร่วงลงแล้วขึ้นแต่สุดท้ายมันจะวิ่งไปหาบรรจบกันที่พื้นฐานเดียวกันในระยะยาว นะครับถ้าบริษัทแย่นะแย่ลงมาเลยแต่ในระหว่างทางเนี่ยมันมีหุ้นโอ้โหวิ่งขึ้นไปปุ๊บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสุดท้ายนะครับถ้าบริษัทยังคงแย่ต่อเนื่องห้าปีสิบปีราคาหุ้นที่เคยพีกอะมันจะวิ่งลงกลับมาหาพื้นฐานบริษัทเอง โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นถามผมว่า หุ้นที่ราคาลงมามากเป็นโอกาสมีโอกาสเป็นหุ้นไม่ดีไหมมีโอกาสแต่ไม่ใช่ทุกตัว แต่นี่คำถามคือว่าแล้วทำไมเราต้องลงพิจารณาลงทุนในหุ้นที่ลงมามากเหตุผลเพราะว่าถ้ามันขึ้นต่อเนื่องคุณจะไปซื้อยอดดอยคุณจะไม่ได้ซื้อตีนเขา โอเคไหมครับเราจะสามารถทำกำไรจากหุ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้ต้นทุนที่ต่ำมากพอถูกไหมหุ้นขึ้นไปสูงต้นทุนแพงขึ้นไหมครับแพงขึ้นเรื่อยๆนะ ถูกไหมแต่ทำไมผมถึงให้หาหุ้นที่ลงมาต่ำด้วยเหตุผลว่ามันจะมีหุ้นที่ลงมาต่ำแต่พื้นฐานมันขึ้นไงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอัพไซด์จะมหาศาล ให้เราเล่นได้ให้เราสามารถซื้อถือแล้วลงทุนกับมันแล้วระยะยาวแล้วมันจะกำไร เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดอาจผมอาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะแต่ว่าเอาลองไปปรับใช้ดูนะครับไปทำความเข้าใจดูลองฟังซ้ำดูก็ได้นะครับหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับที่อยากจะที่สงสัยนะครับก็ถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมเอามาทำคลิปแบบนี้ตอบให้กับพวกเราฟังนะครับสวัสดีครับ